Benz W124 230E ปี 1993 คันนี้นะครับก็อยู่ในจุดที่ทำการ service เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการเช็คในการทำสปาในการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ รถคันนี้มีเลขไมล์เพียง 65,000 กิโลเมตร เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยมากสำหรับคันนี้สภาพนะครับพร้อมสะสมเลยสำหรับคันนี้ อยู่ในจุดนะครับในการเปลี่ยนอะไหล่ในการ service ครบทั้งหมดแล้ว คันนี้ต้องแจ้งก่อน รถคันนี้ไม่ใช่รถ restore นะครับแต่รถเป็นรถที่เก่าเก็บจริงๆ เป็นสภาพที่สะสมจริงๆนะครับจะแตกต่างจากรถที่นำมา restore ใหม่นะครับคันนี้จะอยู่ในจุดที่หลายจุดหลายอย่างยัง original เดิมโรงงานอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณด้านหน้า ไฟหน้าต่างๆนะครับ ความใสของดวงไฟนะครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นบอสโรงงานอยู่นะครับ เป็น original ทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้านะครับ ตะแกรงต่างๆ จุดลงตัวของตัวรถนะครับ ครบทั้งหมดแล้วสำหรับ W124 คันนี้ ก็จะพาชมนะครับในส่วนของความสวยงามรอบคันก่อนของคันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น E หลังนะครับ แล้วก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยด้วยนะครับ คันนี้ออกเบนซ์ธนบุรีประกอบรถยนต์อ่ะเดี๋ยวพาชมรอบๆคันในส่วนของ W124 คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีเทา ล้อต่างๆนะครับ เป็นล้อฝาครอบนะครับ ก็มีบริเวณโครเมียมนะครับ รอบวงล้อ ดูคลาสสิก ดูมีเสน่ห์นะครับ ในจุดในความเดิม คันนี้ไม่มีการ modify ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยู่ในจุดของความเดิมทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณด้านข้างต่างๆ คิ้วรีดน้ำต่างๆนะครับมือเปิดต่างๆ เดิมทุกจุดไม่ผ่านการพ่นสีใดๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคิ้วบริเวณกาบล่างนะครับ ยางขอบกระจกต่างๆนะครับ ความสวยงามความเดิม คิ้วหลังคานะครับ ความเป็น original เดิม บริเวณจุดเหล่านี้นะครับ หลายคันก็ไม่ค่อยสวยแล้ว คันนี้ยังเดิมโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วขอบกระจกต่างๆ ฟังก์ชันการทำงานของคันนี้นะครับ ใช้งานได้ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับรุ่นนี้ที่มีมาให้นะครับ ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยพาชมในส่วนของบริเวณด้านท้าย ไฟท้ายต่างๆนะครับ บ่งบอกรุ่น 230e เดิม original โรงงานทุกจุดเลยนะครับ คิ้วต่างๆ ไม่ผ่านการพ่นสีใดๆมา เดี๋ยวให้ดูในส่วนของบริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายสักเล็กน้อยนะครับ ในความใหม่พรมสักหลาดต่างๆนะครับ เหมือนใหม่เลยคันนี้ จุดต่างๆนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา นะครับจุดไฮไลท์ต่างๆในความเป็น W124 นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับหลายคันเริ่มผุแล้วนะครับอันนี้ดึงดูได้เลย นะครับก็เดิมทั้งหมดไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าคันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปเป็นสภาพเก่าเก็บจริงๆ mark ต่างๆของตัวรถ ครบทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวพาดูในส่วนของ ที่เก็บล้ออะไหล่ ความเดิมนะครับพรมต่างๆจุด บริเวณด้านล่างนะครับ คุณนะครับ ล้ออะไหล่เดิมนะครับยาง Bridgestone เดิมโรงงานยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลย เส้นสีบริเวณหน้ายางอยู่ครบ นะครับหลุมเก็บล้ออะไหล่เดิม mark เดิมโรงงานทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณ ด้านขวา นะครับ จุดต่างๆของตัวรถนะครับเหลี่ยมสันความเดิม ตัวถังคันนี้ ไม่มีรอยผุสักจุดเดียวนะครับจุดเล็กๆก็ยังไม่มีเลยสำหรับคันนี้ ด้านข้างบริเวณด้านขวานะครับความเดิมเช่นเดียวกัน บริเวณฝาถังน้ำมัน ใหม่ นะครับอันนี้สีเดิมนะฮะไม่ได้ทำมาใหม่ สติ๊กเกอร์บอกลมยางต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยครับที่ถือว่าน่าสะสมมากสำหรับสภาพแบบนี้ ความเดิมนะครับด้านซ้ายด้านขวาเดิมทั้งหมดเช่นเดียวกันเดี๋ยวพาชมนะครับในความใหม่ของภายในคันนี้ ภายในของคันนี้ เรียนแจ้งอีกหนึ่งครั้งก่อนนะครับเลขไมล์ 65,000 กิโลเมตรนะครับ 65,436 กิโลเมตร พวงมาลัยนะครับความเป็นเปลือกส้มสัมผัสในการสัมผัสเนี่ยเดิมทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะเองนะครับ สภาพของเบาะ ก็มีรอยจากการใช้งานเล็กน้อยนะครับสภาพของลายไม้ สภาพของปุ่ม control ต่างๆใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน นะครับบริเวณช่องแอร์124ชำรุด ในหลายๆคัน คันนี้อยู่ในสภาพ original นะครับใช้งานได้ครบแล้วก็ยังมีความแน่น กลิ่นใหม่ยังอยู่ สำหรับคันนี้ ที่สำคัญคันนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัว พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับออปชันนี้หลายคันไม่มี เดี๋ยวดูด้านบริเวณภายในด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาชมต่อในส่วนของบริเวณห้องเครื่องยนต์ ด้านหลังใหม่กว่าด้านหน้านะครับเบาะต่างๆจุดลงตัวต่างๆของตัวรถนี่ เบาะนี่ถือว่า เหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับในอายุของตัวรถ30 กว่าปี บริเวณเท้าแขนต่างๆนะครับ control เบาะนะครับหัวเบาะใช้งานได้ครบทั้งหมด อีกหนึ่งจุดนะครับที่ สักหลาบบริเวณขอบประตู นะครับ ต้องได้แบบนี้สำหรับรถสภาพสะสมนะฮะอันนี้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่ได้ผ่านการทำใหม่ใดๆมา ยางขอบประตูต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเนียนตามาก คิ้วสักหลาดบริเวณประตูด้านหน้าคนขับเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นจุดที่ใช้งานมากที่สุดแล้วสำหรับตำแหน่งของผู้ขับขี่ เดิมทุกจุด นะครับ สติกเกอร์บอก บานพับต่างๆนะครับ mark ต่างๆชัดเจน เดี๋ยวพาชมในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ W124 คันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อะไหล่ยังแพร่หลายอยู่ จุดในความน่าใช้งานยังมากอยู่ บริเวณห้องเครื่องยนต์ นะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานหม้อน้ำด้านหน้า เลข body ต่างๆนะครับคันนี้เป็นโค้ด B เพจยังไม่ผ่านการถูกถอดใดๆมานะครับน็อตเดิมยึดหมุดโรงงานทั้งหมด คานหน้านะครับโค้ดต่างๆชัดเจนหมด ไม่ผ่านการพ่นสีใดๆมา ครับด้านซ้ายด้านขวาเช่นเดียวกัน เครื่องยนต์ สมบูรณ์มากสำหรับคันนี้เป็นรถเลขไมล์น้อยนะครับและจุดต่างๆที่ต้องดูแลสำหรับเครื่องยนต์ของ W124 ที่เป็นลักษณะ4สูบแบบนี้นะครับเรามีการ recheck แล้วทั้งหมดนะครับเครื่องเดินนิ่งเดินเงียบขับทางไกลนะครับ คันนี้ test แล้วนะครับจบในทุกส่วนเลยเดี๋ยวพาชมในส่วนของ ดูเช็ค ในส่วนของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับก็ดูตามไป ในวิดีโอได้เลย ความแห้งความเดิมความเป็น original นะครับน็อตยึดแก้มบังโคลนต่างๆนะครับไม่ผ่านการถอดใดๆทั้งสิ้น ทุกจุดเลย นะครับทางด้านซ้ายด้านขวา ลายสายไฟอุปกรณ์ท่อน้ำต่างๆนะครับอยู่ครบ original โรงงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่อฮีเตอร์ นะครับของรุ่นที่เป็น W124 คันนี้อยู่ครบทั้งหมดหลายคันตัดระบบออกไปหมดแล้ว ปั๊ม ABS ต่างๆ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ มีคุณภาพค่อนข้างสูงสำหรับ W124 คันนี้ รถอายุหลายปีแล้วนะครับจุด ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างหายากแล้ว รุ่นนี้ยังมีแพร่หลายในการใช้งานหรือหลายท่าน ในตลาดยังมีขายมากพอสมควรนะครับแต่ที่เป็นสภาพ ในลักษณะเหมือนคันนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าหาได้ยากแล้ว รวมถึงหากลูกค้าซื้อนะครับนำไปใช้งาน เรามีการรับประกัน 1 ปี ไม่จำกัดระยะทางในอะไหล่ทุกชิ้นให้ท่านด้วยนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยสำหรับคันนี้ รับรถไปแล้วพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ สมบูรณ์แบบในทุกจุด ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ ราคาค่าตัวของคันนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับสภาพแล้วนะครับ อยู่ในค่าตัวที่ค่อนข้างเหมาะสมมากสำหรับท่านใดที่สนใจใน 230e เลขไมล์เพียง 65,000 กิโลเมตร W124 คันนี้ ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.